ามเนื้อของเราอะค่ะเขาสลายตัวเขาหายไปในจุดต่างๆของร่างกายมันจะส่งผลกับ สุขภาพและโครงสร้างของร่างกายเรายังไงบ้างคะอาจารย์
แน่นอนครับก็คือถ้ากล้ามเนื้อมันมองในมิติของการที่มันฝ่อลีบลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันอาจจะเหี่ยวลงไปสิ่งที่ปรากฏให้เราเห็นก็คือ
อืม
เขาจะมีความแข็งแรงน้อยลงไปกล้ามเนื้อมันนั้นก็จะแข็งแรงน้อยลงไปถ้าพูดถึงความแข็งแรงน้อยลงไปก็คือเขาก็จะทำงานอะไรต่างๆได้หนึ่งทำงานในความทนทานในสิ่งนั้นได้น้อยลงจำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นวนระยะเวลาในการทำหรือว่าจำนวนครั้งของการทำงานในแบบนั้นได้น้อยลงเช่นจากผมเนี่ยช่วงที่โควิดอยู่เฉยๆอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ออกกำลังเลยอะไรเงี้ยน้ำหนักตัวลดลงเห็นสังเกตได้เลยว่าคือกล้ามเนื้อตัวเองเนี่ยถูกสลายหายไปหน่อยหายไปมากหายไปมากปกติเนี่ยผมวิ่งขึ้นบ้านชั้น3นะครับ
ค่ะ
สบายๆเลย พอหลังนี้พอรู้สึกว่าน้ำหนักลดเราคิดว่าน้ำหนักลดเราน่าจะปลิวขึ้นนะปรากฏว่าเราแรงไม่พอที่จะวิ่งปกติกลับเหนื่อยมากขึ้น
ค่ะ อา
ฉะนั้นตัวที่เป็นตัวบอกความแข็งแรง
แต่อาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์เป็นชนกลุ่มน้อยนะที่น้ำหนักลดตอนโควิดอะ
<laughs>
ท่านผู้ชมคะใคร
มีหลายคน มีหลายคน
ใครที่น้ำหนักลดตอนโควิดช่วยแสดงตัวหน่อยดิฉันว่าส่วนใหญ่อะมันจะไปทางขึ้น
<laughs>
แต่อาจารย์คือน้ำหนักลดเพราะอาจารย์กล้ามเนื้อหายไปเหรอคะที่อาจารย์บอกว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแรงน้อยลง
ใช่ผม คือใช่ปกติเราจะออกกำลังกายทุกวันพอเราไม่ได้ออกไปข้างนอกออกไปกำลังกายออกไปวิ่งอย่างเงี้ยเราไม่ได้วิ่งเลยเนี่ยมันทำให้เราแบบ
ค่ะ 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 อืม
เขาเรียกปกติเนี่ยเราอัตราการสร้างพลังงานหรือสร้างกล้ามเนื้อของเราเนี่ยการใช้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยอยู่ในเรทของการออกกำลังกายพอวันหนึ่งเราหยุดเนี่ยปุ๊บเนี่ยฉะนั้นกระบวนการในการสลายอะไรมันยังมีอยู่แต่กระบวนการในการสร้างเราไม่ได้ถูกกระตุ้นจากการออกกำลังกายฉะนั้นเราก็คล้ายๆกับว่าเราก็จะอ่อนลงไปนะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่พี่วันบอกว่ากล้ามเนื้อมันหายไปต่างๆเนี่ยสิ่งที่สะท้อนมาก็คือเราทำฟังก์ชันได้น้อยลง
ค่ะ
คือเราทำงานได้น้อยลง
ความอึดมันจะน้อยลงความอึดของร่างกายมันจะน้อยลงอา
พอทำงานได้ลง ความอึดจะน้อยลง ใช่แต่ถ้าเป็นในผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเสี่ยงการล้มชัดเจนเลย
ใช่ ค่ะ
ก็จะล้มได้ง่ายขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นให้ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็ ที่เราเจออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คนผู้สูงอายุที่มีหรือว่าคนที่อยู่ดีๆแล้วมีเขาเรียกน้ำหนักลดหรือว่ามีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลงไปเนี่ย
ค่ะ
มันสะท้อนในมิติทางด้านสังคมหรือว่าทางด้านพฤติกรรมศาสตร์บางอย่างนะครับในการวิจัยของทางด้านพฤติกรรมศาสตร์มันสะท้อนให้เห็นว่า
ค่ะ
คนที่มีกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันสะท้อนถึง เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่อาจจะดูไม่ค่อยดีนัก
หือ
รวมไปถึง
กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ค่ะกล้ามเนื้อนี่คือสะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัวเลยเหรอคะ
ใช่เพราะมันเป็นอย่างงี้ตรงที่ว่าเมื่อคนที่รู้สึกว่า
ค่ะ
มีความสัมพันธ์ภายในครอบครัวที่ไม่ดีขึ้นมีความเครียดเพิ่มมากขึ้นมันจะไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
พอไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายมันจะพบการเคลื่อนไหวที่ร่างกายที่น้อยลงมีภาวะเขาเรียกว่าภาวะ
อืมไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายอะไรแบบนี้ อะค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่า lazy situation นะคือความขี้เกียจที่มันเกิดขึ้นมา
อืม
มีความขี้เกียจเกิดขึ้นมาจิตมันจะค่อนข้างที่จะไม่
ค่ะ มันหดหู่มันไม่กระตือรือร้น
มีความกระชุ่มกระชวยนั่นแหละครับมันจะหายไป
เออค่ะ
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงภาวะสุดท้ายก็คือจะมีเกิด
ค่ะ
depression เกิดขึ้นภาวะซึมเศร้า แล้วก็
โอ้โฮ
อาจจะมีในผู้สูงอายุเป็นมากๆก็จะเห็นได้เลยว่าอนาคตก็จะเป็นอัลไซเมอร์ตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ